อ่ะ มาแล้วเซตที่หนึ่งครับ รอบแรกคู่สุดท้ายขึ้นแล้วแม่เอาได้บุกแล้วน้องต้นต้นขึ้นมาหยอดหยอดหยอดยังได้อยู่ยังคู่นี้มันแน่นอนพี่น้องตั้งได้บีดบีดขึ้นมาไหลหลังขึ้นมายังได้อยู่ที่ลูกสาวของน้องต้นหรือเปล่าหน้าตาเหมือนกันเลย อ้าวผู้บรรยายไม่เกี่ยวนายกไม่เกี่ยว เท่าไหร่แล้วเจ็ดต่อห้าสูสี มาที่ดาวเด่น มาแล้วครับ พี่มอสหลังจากตกรอบฟุตบอลก็เดินแย่งแย่งมาไงมอส เข้ารอบยัง
เอาดิ
อ๋อมอสบอกตกรอบแรกเคยไง ขึ้นมาแล้วว่ายังไง บีทเออ กี่คู่แล้ววะ
อะไรอ่ะ
กี่คู่แล้วบอลอ่ะ
มันจะเหลือน้อยเลย
เออมันทีมน้อยเนาะ
จนบ่ายจนหมด
อืม เสื้อก็แจกอะไรก็แจกมาไงวะ
ไม่มีตัว
เออ จะให้เด็กมันหัดเล่นไง บีบขึ้นมาแล้วหยอดหยอดหยอดโอ้ยอายอายอาย อาย ฟาวครับฟาว ฟาวครับฟาวครับของชีได้แต้มก็โอ้ยบีบบอกกูได้แต้มได้ไงวะ แต้มฟ้าประธานนี่หว่า อะไรวะตีไม่ข้ามได้แต้มเพราะว่าของชีติดตะข่ายครับติดตะข่าย นี่ครับเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่งดีใจไปดูสัญญาณมือผู้ตัดสินมือบนเสิร์ฟดี ต้นงัดดงโอ้โหเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้ทีมชาติยังเขิน เออสูงหน่อยหน่อยเดียวเด้ออย่าสูงเยอะ อืม มือบนโอ้โหเสิร์ฟดี ได้บุกแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วตัวเองโอ้โห คู่นี้เขารอบแล้วทั้งคู่นะครับ ชิงที่หนึ่งที่สอง โดยสุดสวยดอบอลไปประมาณสามทีแล้วก็มือบนซะเลยแม่ ต้นต้นขึ้นมาแล้วโอ้จังหวะไม่ให้ครับจังหวะไม่ให้
ศึกศักดิ์ศรี
ศึกศักดิ์ศรีครับขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งนะครับของคลองอาชี แม่เล่นกันมันอย่างนี้ครับนายกบอกถูกใจได้จะจัดได้เรื่อยจัดทุกสามเดือนให้เข็ดไปเลย <laughs> มาแล้วพอในพอนักกีฬาแต้มน้ำแล้วไปใหญ่อ่อนก็จะเสนอหน้ามาเลย ตามสไตล์กันละ พอนักกีฬาแพ้ก็เอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงนะไปอยู่ใต้เมนไปใหญ่อ่อน
จะไปตายอยู่สนามสนามฟุตซอล
เออ ไปเชียร์ฟุตซอลฟุตซอลก็แพ้
ไปเล่น
อ๋อไปเล่นแพ้เขาแล้ว โอ้ โถ พ่อคุณ อยู่แก๊งไหนแก๊งนั้น
เอ้ยกี่แต้มคะยี่
ก็รับรองยี่ห้าพันไหม
ยี่ห้า
ทันเนาะ
น่าจะได้สักคู่หนึ่งค่ะ แล้วก็คู่หรือสองคู่นะให้ให้เที่ยงอะค่ะไปเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปขึ้นบ้าน
ได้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 ครับครับ โอเคครับตามนั้น หลังจากจบคู่นี้นะครับเราจะถาม เอ่อคู่นี้ครับว่าจะท่านแข่งต่อเลยได้ไหมนะครับ ผู้ชนะนะครับ พอผู้ชนะเจอกับบ้านใหม่น่าจะไม่มีปัญหา ว่ายังไงก็ได้อยู่ที่น้องต้นขึ้นเอาแก้มาก่อน ยังได้อยู่ที่สาวสวยบีดบีดแม่หลอกอีกแล้ว บีดบอกเล่นไปดุไปซะแล้วแย่งกันตบยังได้อยู่ว่ายังไงระวังเสาระวังเสาระวังเสา เออ เสามันไม่หลบคนนะครับคนต้องหลบเสา จริงจังคู่นี้แม่ใครไม่ได้ดูต้องรอปีหน้า มือล่างต้น เอาแล้วว่ายังไงยังได้อยู่ยังนำอยู่นะครับขึ้นมาแล้ว โอ้มีหอนด้วย เอา ใครไปโดนอะไร เอ็กโคมาแล้วครับเครื่องเสียงอยู่ไหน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  มอดไปปรับเสียงดิ ไม่เป็น อ๋อแกไปเปิดไมค์ทำไมเนาะ อ้าวถลำมาถึงขนาดนี้นี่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  พี่ไอออนไปตามเจ้าของเครื่องเสียงเนี่ยมันเป็นเอ็กโคคู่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 แล้ว
อันนี้เป็นที่คนภาคแล้ว
อ๋อปรับแล้วปรับแล้วอ๋อ อ้าวสาวหล่อ ขอบคุณเจ้าของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงดีครับ
บอลใส่เมย์เขี้ยวนะโน้ตถามไม่ได้เลย
แปดต่อสิบสองเซตที่หนึ่งพี่น้อง แย่งที่หนึ่งในสายครับเล่นเหมือนคู่ชิงชนะเลิศเลยขึ้นมาอีกแล้วฟาวโดนตะข่าย มาผู้ตัดสินสายตาเหี่ยวอยู่แล้ว หมายเลขเก้าดาวเด่น น้องจุก น้องโน้ตครับน้องโน้ตรู้ชื่อแล้วเราจะได้ประจานถูกทีนี้ มาอีกแล้วอาวุโส น้องต้นแก้ไปก่อนน้องต้นโน้ตโน้ตตี้ขึ้นมาแล้วแก้ไปก่อนบีทบีทว่ายังไง ยังได้อยู่ที่น้องต้นจอมเก่าครับคนนี้โนตตี้บีซี่แก้ไปเลยโอ้โห พ่อยิ้มหน้าบานเป็นจานเรด้าเลยลูกชายเล่นดีเหลือเกิน แม่ หลอกเป็นไฟ โอ้โห ตั้งแต่กำนันมายืนนี่ลูกชายเล่นเป็นพระเอกเลยครับ มาตินโนต โนตตี้สุดสวย มือบน ออกครับลูกนี้ ถ้าไม่ออกก็ได้แต้มก็เพราะว่าของกระชียืนขาตายกันหมดแล้ว
แต้มเดี๋ยวปิดแต้มเลย
สิบสี่ต่อเก้า ห้าแต้มทันครับหกแต้มชนะ ยังไม่แน่นอตตี้ ขึ้นมาอีกแล้วว่ายังไงบีทแก้ไปก่อนยอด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  แม่บีทนี่เหลือลายจริงๆบอกดี เป็นว่าช้อยเก็บฉากนะครับเปลี่ยนแดน